โอ้ยแม่ดาว เปิดประตูเลยน้ำเพชรมันกินขี้แม่เยอะแล้วขี้ถ่ายท้องด้วย เอาเอาเอาหวงขี้อีก ให้พี่ต้อมเปิดประตูลูกออกมาวิ่งเล่น ไม่วิ่งเข้าพี่ต้อมนะทีเนี้ย เออห่วงขี้อ่ะป้าเร็วๆมาช่วยกันเปิดประตู มาเปิดประตูอ่ะ คนหนึ่งมาเปิด กินขี้ท้องเสียแล้วเร็ว ยังไม่ให้ยอมให้เปิดเลยนี่
มันจะบอยไปเรื่องนอนขี่มาเต็มเลย
เดี๋ยวคิ้วจะเต็มหัวเลยน่ะ
มีพยาธิไหมป้าดูดิ ถ่ายพยาธิบ่
โอ้เต็มเลย
ถ่ายพยาธิ
พยาธิเต็มเลย
อ่ะอ่ะเอาไปให้ดูหน่อย แม่ดาวถ่ายพยาธิ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะดูอาการคุณแม่ละอองดาวเบื้องต้นนะคะโดยการหากิ่งไม้สมุนไพรนะคะแต่แต่ก็จะย่างเจ้าน้ำเพชรนะคะเดี๋ยวเราจะทำการยะล่ามเจ้าช้างน้อยจอมวุ่นวายนะเพื่อไม่ให้ไป จับอึแม่นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะดูอาการคุณแม่ละอองดาวอย่างใกล้ชิดนะคะน่าจะถ่ายพยาธินะคะบวกกับ หญ้านะคะที่โดนฝนเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ก็อาจจะมีอาการถ่ายท้องบ้างแล้วก็ถ่ายพยาธินะคะ น้ำเพชรอย่าไปเจาะแจ๊ะอย่าไปเจาะแจ๊ะ มาลูกมา เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ